สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันจันทร์ที่ ห้า เมษายน ตามติดประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะถือว่าเป็นวันเริ่มทำการนะคะหลังจากที่หยุดในช่วงเทศกาลอีสเตอร์ทั้งในฝากฝั่งของยุโรปนะคะหรือแม้กระทั่งฝากฝั่งสหรัฐอเมริกาที่หยุดกันตั้งแต่วันศุกร์เป็นวัน
อืมค่ะ
Good Friday นะคะสิ่งหนึ่งที่ต้องติดตามนั่นก็คือว่ามีแรงเทขายทำกำไรออกมาพอสมควรเลยทีเดียวค่ะเกี่ยวกับทิศทางของราคาทองคำเนื่องจากตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาออกมาค่อนข้างจะดีนะคะอัตราการว่างงานปรับตัวลดลงส่งผลทำให้บรรยากาศการลงทุนทั่วโลกเนี่ยดูสดใส
อืมค่ะ อ่ะต้องบอกว่าตลาดหุ้นบ้านเราวันนี้ก็สดใสเหมือนกันนะ
จริงเหรอ
มีโอกาส มีโอกาสไปทดสอบ หนึ่งพันหกร้อยหนึ่งจุด
ค่ะ อ่า
แต่ว่ายืนไม่ไหวนะคะ ปิดตลาดเนี่ยปรับลดลงมา
ค่ะ
สิบหก จุดเลยนะคะ
ค่ะ
ปัจจัยสำคัญเลยก็คือในเรื่องของตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อสถานการณ์ไวรัสโควิด
อืม
สิบเก้า ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ดูเหมือนว่าจะกลับมาเป็นตัวเลขสองหลัก แล้วก็จะเป็นคลัสเตอร์ที่จะกระจายไปยังกลุ่มอื่นๆได้ด้วยนะคะ
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นปัจจัยที่กดดันตลาดหุ้นไทย แล้วพรุ่งนี้ตลาดหุ้นบ้านเราปิดมาลุ้นกันอีกทีวันพุธเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ทรุดตัวลงมาแบบนี้นะคะ ล้มนั่งไม่แทบไม่ทัน <laughs> นะคะบรรยากาศก็เลยดูไม่ค่อยสู้ดีนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาวางแผนการลงทุนกันค่ะ หยุดไปหนึ่งวันจะได้พักทำสติแล้วก็ทำใจกันนะคะ ส่วนใครค่ะที่ติดตามเรื่องราวของการลงทุนแน่นอนว่าณปัจจุบันนี้นะคะ มีความพยายามในการฉีดวัคซีนอย่างทางด้านของสหรัฐอเมริกาก่อนหน้านี้นะคะ
ค่ะ
มีการระบุว่าจะเร่งฉีดวัคซีนให้ผู้ใหญ่ทั่วสหรัฐอเมริกาในวันที่ สี่ พฤษภาคมนะคะ เพื่อที่จะเดินหน้าให้ทุกคนกลับมาใช้ชีวิตได้แบบเกือบๆปกติในช่วงวันชาติสหรัฐนั่นก็คือวันที่ สี่ กรกฎาคมนะคะ ไม่เพียงเท่านี้ค่ะ ในกรณีดังกล่าวมันก็ต้องมีการออกมาขิงกันหรือว่าข่มกันสักหน่อยนะคะฝากฝั่งของจีนเองค่ะ ออกมาระบุนะคะบอกว่าณปัจจุบันนี้จะเดินหน้าเร่งการฉีดวัคซีนให้ได้ ห้าร้อย ล้านโดสนะคะ ครอบคลุมประชาชนทั้งประเทศเช่นเดียวกันหลังจากที่ล่าช้าไปนาน และจะพยายามเอาชนะแซงหน้าสหรัฐอเมริกาให้ได้ละค่ะ โดยประเด็นดังกล่าวนี้นะคะ ก็มีการเปิดเผยออกมาในวันนี้ละค่ะ หลังจากที่ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคหรือว่า ซี ดี ซี ของจีนประกาศเร่งระดมฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ตั้งเป้าให้ครอบคลุมประชาชน ห้าร้อยหกสิบ ล้านราย หรือเป็นสัดส่วนประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชาชนทั้งหมดนะคะ มากกว่าเป้าหมายที่นายโจไบเดนประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกากำหนดไว้ในระยะเดียวกันถึง สอง เท่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้การฉีดวัคซีนเป็นไปอย่างล่าช้า ซึ่งอาจจะกระทบต่อการจำกัดการแพร่ระบาดของโรคด้วยการใช้วัคซีนที่อาจจะไม่มีประสิทธิภาพมากเท่าที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ จีนตั้งเป้าหมายเร่งการฉีดวัคซีนนี้ให้ครบภายในเดือนมิถุนายนค่ะ ซึ่งหมายความว่าต้องระดมฉีดอีก สี่ร้อยหกสิบ ล้านโดสภายใน สาม เดือนจากนี้ปัจจุบันนี้กำลังเผชิญอุปสรรคเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เนื่องจากว่าประชาชนส่วนใหญ่เห็นว่าไม่เห็นมีความจำเป็นเร่งด่วนเลย ในการต้องฉีดวัคซีนนะคะ ในขณะเดียวกัน นายหยานจงหวงผู้อำนวยการศูนย์วิจัยอนามัยโลกแห่งมหาวิทยาลัยซีตันฮอลล์ในรัฐนิวเจอร์ซีย์ระบุบอกว่าถ้าประเทศอื่นๆสามารถเปิดประเทศได้ในขณะที่จีนยังต้องคอยป้องกันไม่ให้เชื้อโควิด สิบเก้า เข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยนะคะก็จะทำให้เกิดข้อกังขาเกี่ยวกับประสิทธิภาพของรัฐบาลจีนในการรับมือกับโรคระบาดในช่วงที่ผ่านมาละค่ะ
ออสเตรเลียวันนี้ก็บอกเช่นเดียวกันนะคะว่าเขามีการฉีดวัคซีนให้กับประชากรของเขาเนี่ยวันเดียวเกือบแปดหมื่น
อืม
คน
ใช่ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์นะคะ ถึงแม้ว่าออสเตรเลียเขาจะมีการคุมเข้มในส่วนของมาตรการป้องกันไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ได้เป็นอย่างดี แต่ยังมีการเล็ดลอดเข้ามาเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นก็อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อเป็นกลุ่มเป็นก้อนได้ค่ะ เขาจึงมีการเร่งนะคะที่จะฉีดวัคซีนเพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ และขณะเดียวกันก็จะเป็นลดด้วยนะคะ ลดการติดเชื้อเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันด้วยค่ะ โดยวันนี้ทางด้านของออสเตรเลียมีการเปิดเผยในเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า จากทางด้านของรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของออสเตรเลียนายเกรกฮันต์นะคะ ท่านก็บอกว่าออสเตรเลียได้ฉีดวัคซีนให้กับประชาชนไปแล้ว เจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบสาม คน เมื่อวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง เมษายนเพียงวันเดียว สร้างสถิติการฉีดวัคซีนสูงสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ จำนวนวัคซีนที่มีอยู่ในขณะนี้นะคะ จัดว่าอยู่ในเกณฑ์สูง และเขาก็มีการอธิบายด้วยว่าเมื่อประเมินจากบรรยากาศการแข่งขันที่ดุเดือดทั่วโลกแล้ว การที่เรามีวัคซีนในมือเป็นจำนวนมากนั้น ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ ออสเตรเลียเขาได้เริ่มฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ตามวันที่กำหนดไว้ และต้องการให้ทุกคนฉีดวัคซีนนะคะ ได้รับวัคซีนโดสแรกภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้ค่ะโดยออสเตรเลียถือว่าควบคุมการติดเชื้อในประเทศได้สำเร็จ จากการปิดพรมแดนระหว่างประเทศ เพื่อไม่ให้ผู้ที่ไม่มีถิ่นพำนักในออสเตรเลียเดินทางเข้ามา แต่ก็ยังพบผู้ติดเชื้อนะคะ เล็ดลอดมาจากโรงแรมที่ใช้เป็นสถานที่กักตัว ผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศอยู่บ้าง โดยรัฐต่างๆได้ประกาศใช้มาตรการล็อกดาวน์แบบเร่งด่วนในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาค่ะ เพื่อเป็นการสกัดการติดเชื้อเป็นกลุ่มเป็นก้อน ขณะเดียวกันออสเตรเลียยังเปิดเผยถึงการประสานงานกับสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู และอังกฤษ เพื่อสืบหาสาเหตุกรณีที่ชายวัย สี่สิบสี่ ปีในเมืองเมลเบิร์น มีอาการลิ่มเลือดอุดตันหลังฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาด้วยค่ะ
ความพยายามในการเปิดประเทศนะคะ ความพยายามในการที่จะฟื้นเศรษฐกิจก็อีกเป็นอีกตัวเร่งหนึ่งที่ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อที่ไม่สามารถขวางกั้นการแพร่ระบาดในอากาศได้เนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
มันเพิ่มสูงขึ้น เช่นเดียวกันกับเกาหลีใต้ละค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างของเกาหลีใต้ก็คือว่าถึงแม้ว่าต้องเผชิญการติดเชื้อนะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะยังคงเห็นทิศทางเศรษฐกิจที่สดใส อัตราการเติบโตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาเติบโตได้เป็นอย่างดี และปีนี้นะคะยังมีสัญญาณที่ดีเนื่องจากว่ามีเม็ดเงินลงทุนโดยตรงสนใจที่จะเข้าไปซื้อกิจการหรือว่าควบรวมกิจการกับทางด้านเกาหลีใต้มากยิ่งขึ้นด้วยแหละค่ะ ตัวเลขดังกล่าวนี้เนี่ยนะคะเป็นการสะท้อนถึงความสนใจนะคะที่ระบุว่าในไตรมาสที่หนึ่งมีเม็ดเงินลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือว่า เอฟ ดี ไอ เข้าไปสนใจลงทุนนะคะในเกาหลีใต้ปรับตัวสูงขึ้นถึง สี่สิ สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะกระทรวงการค้าอุตสาหกรรมและพลังงานของเกาหลีใต้ได้รายงานว่ายอดการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศในเกาหลีใต้เติบโตในระดับเลขสองหลักในช่วงไตรมาสแรกเนื่องจากการเข้าลงทุนซื้อและควบรวมกิจการหรือว่า เอ็ม แอนด์ เอ เพิ่มสูงขึ้น เอฟ ดี ไอ ดังกล่าวนั้นมียอดอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดสี่ พันล้านดอลลาร์หรือเพิ่มขึ้น สี่สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วและถือเป็นยอดสูงสุดอันดับที่สามสำหรับไตรมาสแรกเนื่องจากว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะก็ยังมีภาพของความต้องการในการเข้าซื้อลงทุนควบรวมกิจการอยู่ไม่เพียงเท่านี้ เอฟ ดี ไอ ในโครงการใหม่ๆที่มีการสร้างโรงงานและการเพิ่มตำแหน่งงานดูเหมือนว่าจะปรับตัวลดลง สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะสู่ระดับ หนึ่งจุดหกสาม พันล้านดอลลาร์ในไตรมาสแรกแต่การควบรวมกิจการนั้นกลับปรับตัวสูงขึ้นนะคะไม่เพียงเท่านี้ ถ้าไปดูยอด เอฟ ดี ไอ ในภาคอุตสาหกรรมการผลิตปรับตัวลดลงเช่นกัน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสแรกแต่ยอด เอฟ ดี ไอ ในภาคบริการนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ระดับ สี่จุดหนึ่งหก พันล้านดอลลาร์เมื่อพิจารณาเป็นรายประเทศจะเห็นได้ว่า เอฟ ดี ไอ จากจีนและสหรัฐนั้นปรับตัวลงอยู่ในระดับเลขสองหลักนะคะในช่วงไตรมาสแรกแต่ว่าเม็ดเงินลงทุนโดยตรงจากสหภาพยุโรปเพิ่มขึ้นกว่า สี่ เท่าค่ะแต่ระดับ สามจุดหนึ่งหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ค่ะ
อืม ต้องบอกว่าตอนนี้ทำธุรกิจอาจจะอาศัยตัวคนเดียวไม่ได้
อืม
ต้องอาศัยการลงทุนจากต่างประเทศ
ค่ะ
หรือว่าการควบรวมกิจการเพื่อให้ธุรกิจอยู่รอดได้นะคะอย่างล่าสุด
ค่ะ
แอล จี ผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือก็ออกมาบอกแล้วนะว่าอาจจะต้องมีการปิดกิจการกันในที่อยู่ในเกาหลีใต้กันด้วยค่ะ
อา
แต่ว่าปิดกิจการมือถือเขาก็ยังคงไปเดินหน้าในเรื่องของการทำอุตสาหกรรมอื่นๆด้วยนะคะ สาเหตุที่มีการปิดการเนี่ยต้องบอกว่าเขามีการขาดทุนสะสมกันตั้งแต่ไตรมาสสองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยาวมาจนถึงปัจจุบันเลยทำให้ตอนนี้ธุรกิจดูเหมือนว่าจะไปไม่ไหวนะคะ ล่าสุดมีการประกาศออกมาแล้วว่าจะถอนตัวจากธุรกิจผลิตมือถือค่ะ ทางด้านของบริษัท แอล จี Electronics ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในภาคอุตสาหกรรมเทคโนโลยีของเกาหลีใต้ ประกาศเตรียมถอนตัวจากธุรกิจการผลิตโทรศัพท์มือถือในช่วงปลายปีนี้ หลังจากมีผลประกอบการขาดทุนสะสมมาหลายปีค่ะ ทำให้คณะกรรมการบริหารของบริษัทเห็นชอบให้บริษัทหยุดการดำเนินงานในส่วนการผลิตโทรศัพท์มือถือ โดยระบุว่าเป็นส่วนที่ทำรายได้ได้ไม่ดีเท่าที่ควร เนื่องจากไม่สามารถรับมือกับการแข่งขันในระดับสูงกับคู่แข่งรายใหญ่อื่นๆได้ แอล จี มีการคาดการณ์นะคะว่าบริษัทจะดำเนินการปิดปิดกิจการในส่วนดังกล่าวได้ภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมค่ะ โดยจะหยุดผลิตอุปกรณ์มือถือภายในเดือนพฤษภาคม หลังจากนั้นจะนำส่งสินค้าตามที่มีข้อตกลงกับบริษัทคู่ค้า และจะยังคงให้บริการสนับสนุนและอัพซอฟต์แวร์ให้กับลูกค้าที่ใช้สินค้าของ แอล จี อยู่ แต่ว่าเขาจะทำต่อไปอีกแค่ระยะหนึ่งเท่านั้นค่ะ โดย แอล จี นะคะ ซึ่งเคยเป็นผู้ผลิตมือถือรายใหญ่เป็นอันดับสามของโลก มีผลประกอบการขาดทุนสะสมตั้งแต่ไตรมาสสอง ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากถอนตัวจากธุรกิจนี้นะคะ ก็จะมุ่งเป้าไปพัฒนาอะไหล่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า อุปกรณ์เชื่อมต่อ อุปกรณ์สำหรับสมาร์ทโฮม หุ่นยนต์ เทคโนโลยี เอ ไอ และโซลูชันระดับ บี ทู บี รวมไปถึงแพลตฟอร์ม แล้วก็บริการอื่นๆด้วยค่ะ
อะไรที่ทำแล้วไม่รุ่งนะคะ แข่งขันสูงเกินไปนะคะ ก็ลดละลงไปนะคะ แล้วก็ไปหากิจกรรมหรือว่าธุรกิจกิจการใดก็แล้วแต่ที่เติบโตแล้วก็น่าจะเป็นดาวรุ่งที่สดใสเข้ามาทดแทนนะคะก็ถือว่าเป็นการปิดผลขาดทุนสะสมที่มีต่อเนื่องมาหลายไตรมาสแล้วค่ะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ เรากลับมาประเมินทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันดีกว่า พักฐานแรงๆแบบนี้เป็นโอกาสเก็บหรือไม่ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ตลาดหุ้นไทยวันนี้ขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อย จุดได้ แต่ว่ายืนไม่ไหวนะคะ มีการปรับย่อลงมา อะไรที่เป็นปัจจัยสำคัญที่อาจจะทำให้ตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้สะดุดกันไปได้บ้างนะคะ เดี๋ยวค่ำคืนนี้พูดคุยกันค่ะ กับคุณกิตพล ภัยไพศาลกิจ ผู้อำนวยการและนักกลยุทธ์จากบริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เค เอ็น ประเทศไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณกิตพลคะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ บรรยากาศวันนี้ดูไม่ค่อยสู้ดีนะคะ ระหว่างวันนี้ร่วงไปเกือบ ยี่สิบ จุดนะคะ ประเด็นหลักๆเป็นเพราะว่าตลาดหุ้นไทยแพงเกินไป หรือว่ามันมีประเด็นอื่นๆที่อาจจะมีความน่ากังวลใจเข้ามาคะ
ครับก็ต้องบอกว่าสองเรื่องนะครับ
ค่ะ
เรื่องที่หนึ่งก็คือต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยแล้วก็จริงหลายตลาดเนี่ยอยู่ในจุดที่มีความแพงในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องถือว่ามันก็จะมีความเปราะบางต่อแรงทางกำไรอยู่แล้วนะครับประเด็นที่สองสิ่งที่มันทริกเกอร์ให้เกิดภาพของการขายแรงทางกำไรขึ้นมาเนี่ยก็คือการค้นพบการระบาดในระลอกใหม่นะครับซึ่งต้องบอกว่าเที่ยวนี้เนี่ยสิ่งที่ตลาดกังวลเนื่องจากว่าครั้งก่อนๆเนี่ยเราเจอการระบาดในลักษณะที่เป็นการกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่บางที่นะครับเช่นในตลาดบางตลาดหรือว่าใน
อืม
area บาง area แต่ว่าถ้ารอบนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเราพบหลายกรณีที่เกิดขึ้นในกลางเมืองกรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนนานาชาติต่างๆนะครับในสถานบันเทิงแล้วก็ในอีกหลายพื้นที่เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าบนลักษณะของการที่มันพบเป็นวงกว้างแบบนี้การ
อืม
control สถานการณ์ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยโดยเฉพาะเรากำลังจะเข้าสู่ช่วงของ
ค่ะ
สงกรานต์นะครับเพราะฉะนั้นคนก็เลยมองว่าภาพลักษณะแบบนี้ การจะไป control หรือหยุดทุกอย่างให้มันติดให้มันไม่เกิดอะไรขึ้นหรือไม่เกิดการเคลื่อนที่เนี่ยมันยากมากนะครับดังนั้นก็มีความเสี่ยงว่าเราอาจจะเห็นการระบาดหรือการเพิ่มขึ้นของผู้ติดเชื้อจำนวนมากเนี่ยในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้ครับ
ค่ะ ถ้าเราดูกันราคาหุ้นที่แพงไปในขณะนี้นะคะ พอยังมีตัวที่ยังไม่สูงจนเกินไปให้นักลงทุนเข้าไปดูได้ไหมคะ
มีครับแต่ต้องบอกว่าก็อยากให้นักลงทุนเริ่มกลับมามองในกลุ่มหุ้นขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับหรือว่าเป็นหุ้นกลุ่มขนาดค่อนไปทางใหญ่แต่ว่ายังไปไม่ค่อยเยอะนะครับโดยอาจจะไปมองในกลุ่มที่มีแนวโน้มของผลประกอบการที่จะออกมาดีซึ่งจริงๆแล้วช่วงปลายสัปดาห์ก่อนเราเตือนนักลงทุนนะครับว่าการขึ้นมาแถว หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กจำนวนมากเนี่ยอยู่ในจุดที่มีความเสี่ยงของแรงขายทางกำไรอยู่แล้วซึ่งตลาดมีโอกาสที่จะมีแรงทางกำไรแล้วก็การกลับเนี่ยน่าจะกลับมาด้วยหุ้นในกลุ่มขนาดใหญ่ครับเท่าที่ดูแล้ว ในตัวที่ยัง laggard อยู่ในกลุ่มปิโตรเคมีนะครับอย่างเช่นปูนใหญ่ ไอ อาร์ พี ซี น่าสนใจครับกลุ่มธนาคารเองก็น่าสนใจจากผลประกอบการไตรมาสหนึ่งซึ่งมีทิศทางการฟื้นตัวขึ้นต่อจากไตรมาสสี่นะครับเพียงแต่ว่าก็อาจต้องมีการซื้อในเชิงของการตั้งรับนิดหนึ่งครับเพราะฉะนั้นในรอบนี้การถอยของตลาดต้องระวังการถอยของหุ้นกลางหุ้นเล็กแล้วก็ถ้าจะตั้งรับให้มองไปหุ้นกลุ่มขนาดกลางค่อนไปทางใหญ่ครับ
ค่ะ ฟังดูแบบนี้เนี่ยนะคะ จังหวะของการตั้งรับเป็นสิ่งสำคัญนะคะ โอกาสที่การปรับพักฐานของดัชนีในครั้งนี้ ท่ามกลางแรงขายของต่างชาติด้วย เรามองว่ามันจะลงไปลึกสักแค่ไหนคะ มีโอกาสปรับพักฐานแรงๆให้มีโอกาสช็อปถูกๆอีกสักครั้งไหมคะ
ครับก็ต้องบอกว่า ถ้าเป็นจุดที่ตลาดเองสบายใจหรือนักลงทุนเองมองว่าภาพทางเทคนิคระยะสั้นไม่ได้เสียก็คือบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับถ้ายืนในจุดนั้นแล้วไม่ต่ำกว่าได้เนี่ยก็ต้องถือว่าภาพรวมของตลาดเองน่าจะเอ่อไม่ต้องบอกว่าดีดูดีเลยนะครับอย่างไรก็ตามถามว่าถ้ามองว่าภาพระยะสั้นตลาดเองอาจจะมีความกังวลบางอย่างที่ลงไปต่ำกว่านั้นหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าก็จะมีแนวรับในจุดถัดไปครับอยู่ที่บริเวณแถว
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ครับก็โดยคร่าวๆยังไม่คิดว่าจะเห็นการต่ำกว่าระดับตรงนั้นลงไปครับ
อืมค่ะเมื่อสักครู่นี้เราพูดคุยกันถึงราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นรวมถึงการพักฐานของตลาดหุ้นแล้วนะคะอีกประเด็นหนึ่งที่นักลงทุนให้ความสนใจก็คือในเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิดที่เราจับจ้องกันว่าในรอบนี้อาจจะควบคุมได้ยากด้วยมีผลกระทบมากน้อยยังไงกันบ้างไหมคะกับหุ้นที่อาจจะขึ้นไปก่อนหน้านี้แล้วสำหรับสถานการณ์ที่ก่อนหน้านี้เรามองว่ามันจะคลี่คลายค่ะ
ค่ะ
ครับก็ต้องบอกว่าอันที่หนึ่งเลยนะครับหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กหลายตัวเนี่ยผมคิดว่า ปรับขึ้นกันมาในระดับ บางตัวก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางตัวก็หลายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมคิดว่าในกลุ่มดังกล่าวเนี่ยไม่ว่าจะได้ผลดีจากสถานการณ์โควิดหรือไม่แต่ก็ต้องบอกว่ามีความเสี่ยงต่อแรงทางกำไรเกือบทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นในภาพตรงนี้เนี่ยผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องการปรับประมาณการตัวเลขเศรษฐกิจน่าจะมีบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะนะครับผมคิดว่าโดยหลักแล้วเนี่ยจะเป็นภาพของการขายทางกำไรเนื่องจากความกังวล
ค่ะ
สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นมากกว่าครับตัวเลขจริงผมว่ากระทบไม่เยอะครับ
ค่ะ
ค่ะ ขอ top pick นะคะ เอาไว้สำหรับคนที่จะรอช็อปนะคะ เราประเมินหุ้นตัวไหนที่มีโอกาสน่าสนใจ แล้วก็อาจจะอ้างอิงกับผลประกอบการไตรมาสหนึ่งที่มีโอกาสที่จะเติบโตด้วยอะค่ะ
ครับก็ถ้ามองแล้วอยากจะให้มองไปอีกประเด็นนอกจากเรื่องของกลุ่มนี้แล้วเนี่ยอยากจะให้มองไปถึง story เกี่ยวเรื่องของการปรับน้ำหนักการลงทุนของตลาดซึ่งในสัปดาห์นี้จะมีการเผยแพร่เรื่องของตัว เกณฑ์ในการปรับน้ำหนัก เซ็ต ห้าสิบ ตาม free float นะครับซึ่ง
อ๋อ
เท่าที่ดูแล้วกลุ่มที่น่าจะมีแนวโน้มได้รับการจัดน้ำหนักเพิ่มก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับกลุ่มของทางด้านปิโตรเคมีบางตัวนะครับแล้วก็หุ้นในกลุ่มสื่อสารบางตัวด้วยเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมตัวนี้เนี่ยก็น่าจะน่าสนใจหมดเลยนะครับเรามองว่าหนึ่งในกลุ่มธนาคารเราชอบ
ค่ะ
บี พี แอล นะครับในกลุ่มของทางด้านปิโตรเคมีตัวใหญ่เรามองว่าปูนใหญ่ เอส ซี ซี น่าสนใจนะครับตัวของ InTouch เราคิดว่าเป็นตัวที่น่าจะเริ่มอยู่ในจังหวะที่มีโอกาสจะลุ้นฟื้นตัวนะครับแล้วก็ บี ดี เอ็ม เอส ครับเป็นหุ้นในกลุ่มของทางด้านการแพทย์ซึ่งเรามองว่าอยู่ในจุดที่ มีสัญญาณที่น่าจะเห็นภาพของการฟื้นตัวของผู้ประกอบการโดยเฉพาะเมื่อมีการเริ่มทยอยเปิดประเทศหรือเริ่มมี story ของการฉีดวัคซีนครับ
แล้วกลุ่มหรือตัวที่อาจจะได้รับผลกระทบจาก Free Float มีด้วยไหมคะ
ในกลุ่มที่ก็น่าจะรับผลกระทบจาก free float เนี่ยจะค่อนข้างเป็นหุ้นในกลุ่มพลังงานและปิโตรเคมีหลายตัวโดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มปตทนะครับเพราะเผอิญว่าหุ้นในกลุ่มปตทส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันจะมีโครงสร้างของการหรือในหุ้นในกลุ่มที่เป็นพวกโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่เพราะกลุ่มพวกนี้เนี่ยผู้ถือหุ้นใหญ่มักจะถือหุ้นในระดับประมาณสัก สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วตัว free float ที่มันกระจายเป็นนักลงทุนรายย่อยจริงๆเนี่ยมันจะค่อนข้างต่ำกว่าหุ้นในกลุ่มที่เราพูดมาข้างต้นครับโดย
ค่ะ
ค่ะ
คร่าวๆก็จะเป็นพวก กราฟบีกริมนะครับตัวปตทตัวสผนะครับในกลุ่มพวกนี้ครับจะค่อนข้าง ถือว่ามีความเสี่ยงต่อการรวมทั้ง เอ โอ ที ด้วยนะครับ
อืม
ที่จะมีความเสี่ยงต่อการที่อาจจะถูกปรับลดน้ำหนักในเซ็ตห้าสิบครับ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าหากว่าพูดถึงประเด็นเรื่องของ Free Float เนี่ยนะคะ ต้องพูดถึงตัวจุดกระแสด้วยอย่างเดลต้า ราคาช่วงที่ผ่านมาก็เริ่มมีการกลับฟื้นมาอีกครั้ง แล้วก็มีแรงซื้อขายกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะแนะนำนักลงทุนยังไงดีคะ
ครับก็ต้องบอกว่า เดลต้าเองเป็นหุ้นที่สภาพคล่องโดยรวมไม่ได้สูงมากนักนะครับถ้าเราดูแล้วเนี่ยปริมาณหุ้นหมุนเวียนจริงๆอาจจะอยู่แค่
ค่ะ
แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้การขึ้นลงของหุ้นเดลต้าเองต้องบอกว่าอธิบายด้วยจากปัจจัยพื้นฐานได้ก็น่าจะยากนะครับก็คือเป็นหุ้นที่ต้องบอกว่า
อืม
มอง fundamental ได้ยากใช้ fund and mental หรือใช้เงินกับใช้ใจมากกว่าเพราะฉะนั้น
ค่ะ อา
ค่ะ
คนที่จะเก็งกำไรตัวนี้ครับก็ต้องบอกว่าคงจะต้อง สามารถบริหารความเสี่ยงได้เองครับ
ค่ะ ถ้าเราดูจากสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ราคาที่แพง ไวรัสโควิด สิบเก้า
ค่ะ
ที่จะเกิดขึ้น หรือว่าแม้แต่ Free Float ที่เราพูดคุยกัน คุณกี่คนแนะนำนักลงทุนในช่วงนี้ ลงทุนยังไงดีคะ เพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราก็มีวันหยุดยาว สาม วันกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับก็ต้องบอกว่าคงอันที่หนึ่งก็คือเราอยากจะให้มองหุ้นในกลุ่มที่มันมีขนาดใหญ่มากขึ้นแล้วก็ มองไปยังแนวรับนะครับที่ที่ในของแต่ละตัวซึ่งอาจจะมีความแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็อาจจะพยายามหลีกเลี่ยงนิดนึงว่าบางตัวมันอาจจะเป็นหุ้นที่ดีมากก็จริงนะครับหรือเป็น top pick ของกลุ่มแต่ว่าถ้ามันเป็นตัวที่ขึ้นมาเด่นมากๆในช่วงตั้งแต่หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย การเข้าไปซื้อหุ้นดังกล่าวในช่วงเวลาตรงนี้เนี่ยกลายเป็นว่ามันอาจจะมีความเสี่ยงของจากความผันผวนที่สูงกว่านะครับดังนั้นการเลือกหุ้นในช่วงนี้อาจจะต้องเน้นในตัวที่ยังคงขึ้นน้อยนะครับหรือว่ามีปัจจัยบวกไปถึงงบไตรมาสหนึ่งนะครับดังนั้นอาจจะต้องทำการบ้านในการเลือกหุ้นเนี่ยหนักกว่าช่วงที่แล้วนิดหนึ่งครับ
อืม
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ยินดีครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะช่วงเออ
ค่ะทำการบ้านมากขึ้น <laughs> ฟังแล้ว เอ๊ะ ลงทุนดีไหม
<laughs> นะคะ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการพิจารณาแหละ เพราะว่าช่วงเวลานี้เนี่ยมันจะมีการประกาศผลประกอบการไตรมาสหนึ่งด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำเทคนิคดีๆนะคะ
ค่ะ
มีหลากหลายปัจจัยที่อาจจะมากระทบในเรื่องของการลงทุนของเรา แต่ว่าอย่างที่คุณกิตพลแนะนำทำการบ้านดีๆเลือกหุ้นตัวใหญ่แต่ว่าราคายังไม่ขึ้นเยอะนะคะ
อืม
อันนี้ก็น่าจะทำให้พอร์ตการลงทุนของเรายังคงแข็งแกร่งได้ค่ะ
ค่ะ ยังมีหุ้นดีๆรออยู่ในตลาดหุ้นอีกเยอะนะคะ เพียงแต่ว่าคุณต้องศึกษาให้มากพอค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็ทางเลือกการลงทุนอื่นๆที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ติดตามภาวะเศรษฐกิจรวมไปถึงการลงทุนกันต่อค่ะ ต้องบอกว่าหนึ่งตัวแปรสำคัญที่จะมีผลต่อภาพรวมของเศรษฐกิจเลยก็คือในเรื่องของตัวเลขอัตราเงินเฟ้อค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ทางด้านของกระทรวงพาณิชย์มีการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนมีนาคม หดตัวน้อยที่สุดนะคะ และที่สำคัญตัวเลขเงินเฟ้อก็ยังคงปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ทางด้านของรองผู้อำนวยการสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าสนคกระทรวงพาณิชย์ คุณวิชานันท์นิวาจินดา เปิดเผยถึงดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไปหรือว่า ซี พี ไอ อัตราเงินเฟ้อเดือนมีนาคมนะคะ ตัวนี้จะเป็นอัตราเงินเฟ้อทั่วไปอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง ค่ะ ลดลงเล็กน้อยติดลบ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อทั่วไปเฉลี่ยไตรมาสแรกของปีนี้นะคะ ลดลงติดลบ ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานหรือว่าเงินเฟ้อพื้นฐานเดือนมีนาคมอยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดสี่สอง เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ส่งผลให้เงินเฟ้อพื้นฐานเฉลี่ยไตรมาสแรกของปีนี้เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะอัตราเงินเฟ้อเดือนมีนาคมนะถือว่าหดตัวน้อยที่สุดในรอบ สิบสาม เดือน มีสาเหตุสำคัญจากสินค้าในกลุ่มพลังงานที่กลับมาเป็นบวกอีกครั้งในรอบ สิบสี่ เดือน ราคาน้ำมันพืชและเนื้อสุกรที่มีราคาสูงขึ้นค่ะคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อไตรมาสที่สองปีนี้นะคะ มีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้น เนื่องจากอุปสงค์ทั้งในและต่างประเทศที่ปรับตัวดีขึ้นตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่มีแนวโน้มคลี่คลายลง หลังการฉีดวัคซีนที่ขยายวงกว้างมากขึ้น รวมถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐในโครงการต่างๆ รวมไปถึงวันหยุดยาวที่อาจจะช่วยเพิ่มกำลังซื้อและกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยในประเทศด้วยค่ะ
ไปหาไอเดียกันต่อนะคะในเรื่องราวของการลงทุนนะคะเมื่อเศรษฐกิจกำลังจะเริ่มดีขึ้นนะคะหรือว่าเริ่มฟื้นตัวในหลายๆประเทศก็ต้องมีการคัดสรรหุ้นต่างๆด้วยนะคะในการที่จะเป็นทางเลือกการลงทุนอย่างล่าสุดค่ะทางด้านของ เอ็ม เอฟ ซี นั้นก็มองนะคะว่าหุ้นขนาดกลางไปถึงขนาดเล็กมีความน่าสนใจในการลงทุนนะคะในกองทุนเปิด เอ็ม เอฟ ซี Mid Small Cap ค่ะที่เน้นลงทุนในตราสารแห่งทุนของบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยโดยกองดังกล่าวนี้เนี่ยนะคะมีผลตอบแทน year to date ผลตอบแทนอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าดัชนี เซ็ต ที อาร์ ไอ ที่ สิบจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะแม้ว่าในวิกฤตโควิด สิบเก้า นี่นะคะกองทุนดังกล่าวก็ยังให้ผลตอบแทนที่ดีอย่างต่อเนื่องสะท้อนให้เห็นถึงความแม่นยำในการเลือกลงทุนโดยมีความโดดเด่นที่ผู้จัดการกองทุนใช้คัดเลือกหุ้นก็คือดูจากเรื่องของ Fundamental นะคะซึ่งก็ดูปัจจัยพื้นฐานการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการปรับเปลี่ยนผู้บริหารสินค้าธุรกิจใหม่ๆสร้างโอกาสเพิ่มกำไรในอนาคต Valuation ค่ะดูราคาหุ้นยังต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานแล้วก็มี Reward to Risk Ratio สูงนะคะหรือ สาม ดูโมเมนตัมแนวโน้มการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นที่ยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น แล้วก็มี Catalyst ค่ะซึ่งมีปัจจัยเร่งนะคะยกตัวอย่างเช่นบริษัทที่คาดว่าจะเข้าเซ็ตร้อยกำไรไตรมาสหน้าจะเติบโตสูงหรือว่ากำลังจะย้ายหมวดอุตสาหกรรมสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะเข้ามาประเมินแล้วก็ทำให้การคัดเลือกหุ้นนั้นมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืมค่ะ อ๋อ ชอบที่เขาเขียนนะ ฟ้าหลังฝนยังมีกองทุน แสดงว่าทุกๆวิกฤตยังมีโอกาสโดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนผ่านในเรื่องสถานการณ์เลวร้ายกันไปแล้ว
อ่า ใช่ค่ะ
หลังจากนี้เราอาจจะต้องมาลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนและที่สำคัญเนี่ยสร้างความมั่งคั่งทางการเงินของเราด้วย
ใช่ค่ะอย่ามองนะคะว่าราคาสินทรัพย์ต่างๆอาจจะแพงเกินไปในช่วงเวลานี้หรือเปล่านะคะเพียงแต่ว่าท่านเนี่ยต้องไปหาตัวที่มันราคายังไม่สะท้อนกับข่าวดีนะปัจจุบันนะคะซึ่งยังมีอยู่อีกมากละค่ะและเป็นโอกาสการลงทุนที่ไม่ควรพลาดนะคะติดตามเรื่องราวข่าวสารแบบนี้ได้นะคะวันพรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ